ปีนี้ก็ปีใหม่แล้วนะคะ สองห้าหกเจ็ด แล้วแค่อยากมา Happy New Year คนดูทุกคนเลยค่ะ อยากมาขอขอบคุณ ถือว่าเป็นการขอบคุณเนาะที่ช่วยดู ถือเป็นการเอ็นดู ช่วยสนับสนุนช่องน้องใหม่ ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ปีนี้เนี่ยกิ๊กกำลังจะเปิดเพจใน Facebook นะคะ ก็ตั้งใจว่าอยากเอารูปที่ไปกินข้าวหรือว่าในคลิปที่ได้ไปเที่ยวเนี่ย ก็คืออยากเอารูปมาฝากเพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปลงไว้ที่เพจ Facebook ตรงนั้น ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์ กดติดตามกันหน่อยนะคะ ที่จริงอ่ะเป็นธรรมเนียมทุกปีใหม่ของกิ๊กเลยว่าทุกๆปีใหม่เนี่ยกิ๊กต้องไปไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลเนาะ แล้วก็ถ้าปีไหนเป็นปีชงเนี่ยกิ๊กก็จะไปแก้ชงด้วยเลย ปีเนี้ยปีมะโรงปีงูใหญ่เนาะ กิ๊กทำการบ้านมาแล้ว ปีชงปีเนี้ยอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือปีจอ แล้วก็ปีมะโรง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนเกิดสองปีนี้ปีจอกับปีมะโรงเนี่ยก็อย่าลืมไปแก้ชงกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวกิ๊กก็จะไปไหว้พระที่เล่งเนยยี่เนาะ ถือว่าเป็นการไปเสริมสิริมงคล ขอให้การงานราบรื่นอะไรต่างๆนานาเนาะ ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระเราก็ไปกินข้าวต่อกัน ถึงทางเข้าแล้ว ตอนนี้เรามาเข้าด้านข้างนะคะ ไปกันเถอะ ไปข้างในกัน ไปนี้ก็จะมีสีฟ้าเสริมดวง แก้ชง แล้วก็ไหว้พระเฉยๆเนาะ เราจะไปตรงนี้ มาตรงนี้แล้วเสริมสิริมงคลนะคะ วันนี้กิ๊กจะมาเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต นี่เขาก็จะให้เรามาลงรายชื่อตรงนี้นะคะ กิ๊กเขียนชื่อเสร็จแล้วก็คือเสริมฝากดวงถือว่าเป็นการเสร็จเร็วมาก ไปเราไปเดินดูกันดีกว่าค่ะ
การตัดสินใจแต่ละครั้ง นะครับแล้วตอนนี้เรามีหนังสือนะครับที่เป็น เอ่อเป็นหนังสือที่ดีนะผมว่านะ เอ่อมาแจกจ่ายนะครับพอดีมาจากในวังนะพี่นะเนี่ยเป็นหนังสือตาสว่าง มีทั้งของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้า นะครับแล้วก็รัชกาลที่สิบนะเป็นการเอ่อทำต่างๆในเหมือนกับ ทำทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสี ชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนหลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้ว่าบางครั้งเราเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน นะกับสายเลือดเดียวกันคุณพ่อคุณแม่
ตอนนี้ก็ไหว้เสร็จแล้ว อิ่มอกอิ่มใจเรียบร้อยค่ะแต่ว่ายังไม่อิ่มท้อง
ทะเลาะกับบุคคลที่เรา
ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว เริ่มหิวพอดีเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่าค่ะ
วันนี้ ลงรายชื่อขอขมากรรมศพ
ไป ร้อนด้วยอ่ะ อยากได้อยากได้น้ำเย็นสักแก้วหนึ่ง
ทางวัดก็จะนำรายชื่อเข้า
ถ้าได้จะสดชื่นมากเลย
ขอขมากรรม
ไปกันค่ะไป
นะครับที่เราเคยมีกรรมเวร
ร้านที่กิ๊กจะพาไปกินวันนี้อยู่ไม่ไกลจากเล่งเนยยี่เลยค่ะ แบบเดินไปแค่ตรอกเดียวเอง ตรงนี้ไม่ไกลเลย ไป ไปกันดีกว่า เดี๋ยวกิ๊กพาไป ถึงแล้วค่ะก๋วยจั๊บอ้วนโภชนา ร้านเนี้ยเขาเป็นร้านเก่าแก่เลยนะคะ ประจำเยาวราชเรียกว่าอยู่คู่กับโรงหนังเยาวราชเลยดีกว่าก๋วยจั๊บเขาจะเป็นสไตล์น้ำใสเนาะพริกไทยแน่นๆตามฉบับแบบก๋วยจั๊บเยาวราชเลยไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันดีกว่าไป กิ๊กเพิ่งสั่งอาหารไปแต่ว่าได้เร็วมากเลยค่ะนี่วันนี้กิ๊กสั่งไอ้นี่ไปด้วยนะข้าวหมูแดงหมูกรอบฮ่องกง คือเห็นว่าหมูกรอบเขาดีแหละก็เลยสั่งอันนี้ไปด้วยอ๋อลองด้วยน้ำซอสหมูแดงเขาแบบไม่เหมือนร้านอื่นเลยอะดูน่ากินมาก แล้วก็อันนี้พิเศษก๋วยจั๊บพิเศษแล้วก็เพิ่มไข่ด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บธรรมดา อันนี้ธรรมดานะคะ วันนี้กิ๊กสั่งปลาท่องโกะมาด้วย อยากเอามากินกับก๋วยจั๊บ อยากรู้ว่าจะเด็ดไหมกิ๊กขอชิมน้ำซุปเขาก่อนนะคะ อืมรู้สึกได้ถึงความเข้มข้นในระดับหนึ่งแล้วก็หอมพริกไทยกลิ่นพริกไทยมาชัดสมกับเป็นก๋วยจั๊บเยาวราช อันนี้สั่งพิเศษไข่มาด้วยมาเป็นฟองอย่างนี้เลยใหญ่มากฟองใหญ่มากชามนี้พิเศษได้หมูกรอบมาสามชิ้น แล้วก็เป็นเครื่องใน ไข่เขาสุกเลยอ่ะคิดว่าถ้าเป็นแบบครีมมี่น่าจะน่ากินกว่า ขอชิมเส้นเขาก่อนนะคะ อืม เส้นนุ่ม แล้วก็เครื่องใน มีความเด้งๆแต่ว่าไม่ได้กลิ่นคาวนะคะถือว่าโอเค นี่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  อยากชิมหมูกรอบหมูกรอบน่ากิน พอน้องแช่น้ำแล้วน้องเลยค่อนข้างนุ่มนิดนึงแต่ว่าเหลือแบบ กรอบติ่งปลายๆลองใส่ปลาท่องโกชิมดีกว่าน้องน่าจะกำลังกึ่งกรอบกึ่งนิ่มกำลังดีแหละ กรอบ กรอบมาก สำหรับคนที่ชอบกินอะไรกรอบๆผสมแบบกับน้ำซุปเนี่ยก็ก็อาจจะได้อยู่ ต่อไปเรามาชิมอันนี้กันดีกว่า ข้าวหมูแดงหมูกรอบ เขาเป็นหมูแดงฮ่องกงด้วยแล้วก็เป็นหมูกรอบ หมูกรอบมาแบบอย่างนี้เลย น่ากินมาก แล้วอันนี้ก็เป็นหมูแดงฮ่องกงนะคะไข่อันเนี้ยที่จริงอะค่ะอยากได้แบบเนี้ยแบบแบบไข่แดงครีมมี่เป็นไข่เป็ดฟองใหญ่เรามาชิมกันดีกว่ามา อืมพี่ชอบแบบนี้มากกว่านะมันยังไม่นิ่มหมูกรอบมันยังไม่นิ่มอ่ะ มันหอมหอมมันหอมหอมกลิ่นแบบน้ำมันงาพูดไม่ถูก ขอชิมหมูแดงบ้าง อืมหมูแดงเขา จะยังไม่ค่อยนุ่มมากหรอคิดว่า แต่ซอสเขาแปลกมากเลยเกมไม่ค่อยเคยเจอแบบนี้เพราะว่า มันหอมน้ำมันงามากแต่ว่าอาจจะยังไม่เค็มมากไม่ค่อยเข้มข้นมากเขาก็เลยให้ซอสนี้มานี่อันนี้กิ๊กราดซอสไปแล้วนะน่ากินมาก มันให้ feel แบบสไตล์ฮ่องกงมากอะอยากลองชิมกับหมูแดง จริงว่าต้องราดคู่กับซอสของเขาอะอันเนี้ย ถึงจะดี ซอสอันนี้กินกับอะไรก็อร่อยอะ หมูแดงหมูกรอบราดราดหมูแดงราดหมูกรอบหรือราดไข่คือเข้าหมดเลยอร่อยมาก ชอบชอบซอสอันนี้ ให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อนอันนี้กิ๊กสั่งก๋วยจั๊บธรรมดา ก๋วยจั๊บธรรมดานี้ก็หกสิบบาทนะคะได้หมูกรอบสองชิ้น แล้วก็เป็นเครื่องในหมาอย่างนี้ วันนี้กิ๊กประทับใจตรงที่ว่า ก๋วยจั๊บเขาอะถึงแม้จะเป็นน้ำใสแต่เครื่องในเขาอะไม่ได้กลิ่นคาวเลยคือถึงไม่มีเครื่องพะโล้มาช่วยดับกลิ่นคาวของเครื่องในอะก็คือก็ยังไม่ได้กลิ่นคาวนะคะอันนี้ถือว่าถือว่าดีประทับใจเลยแล้วก็พริกไทยมาแน่นๆแล้วมันจะนอนก้นอยู่ข้างล่างอะบางทีคือแบบว่าไม่ตั้งตัวจะสำลักได้ ส่วนข้าวหมูกรอบเขาก็คือหมูกรอบเขาก็ค่อนข้างดีแหละถ้าเป็นข้าวอย่างเงี้ยคือหมูกรอบแบบกรอบกรอบกรึบเลยอร่อย ซอสเนี่ยก็คือให้สไตล์แบบให้ความแบบ feeling แบบฮ่องกงสไตล์ฮ่องกงมากรสชาติแบบอาจจะไม่ได้เข้มไม่ได้ไม่ได้ออกเค็มมากแต่ว่าหอมแบบหอมมากค่ะหมูแดงอะตอนแรกกิ๊กเหมือนกิ๊กจะไปเจอชิ้นตรงขอบมั้งแล้วมันก็เลยแบบเหมือนจะจะเหนียวเหนียวเคี้ยวยากนิดนึงแต่ว่าพอกินชิ้นอื่นเนี่ยมันก็ก็ค่อนข้างนิ่มอยู่ค่ะถือว่าโอเคเลยใช้ได้สนนราคาวันนี้นะก็คืออันนี้พิเศษร้อยหนึ่งแล้วก็ก๋วยจั๊บพิเศษร้อยหนึ่งแล้วก็ธรรมดาหกสิบทั้งหมดน้ำลองกัวอีกยี่สิบบาท ถ้าใครจะตามมาทานนะคะที่นี่นะคะก็คือร้านเขาเปิดทุกวันนะปิดปิดวันจันทร์วันดึงเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อาจจะต้องอย่ามาดึกมากเพราะว่าถ้าของหมดเร็วเนี่ยเขาก็จะปิดร้านตั้งแต่สี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มอะไรแถวๆนั้นได้นะคะก็เผื่อเวลากันนิดนึงแล้วถ้ามาเสาร์อาทิตย์ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย